สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงรายเดือนในช่วงของเดือนเก้า เดือนเก้า เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายของหลักหน่วยแล้วนะคะ เดือนหน้าที่จะถึงนี้นะคะ ก็จะเป็นเดือนสิบ ตุลาคม ดังนั้นนะคะ เราหมดฐานหลักหน่วยเดือนแล้วนะคะ เราจะขึ้นหลักสิบแล้ว ใครไม่เริ่มทำอะไร ผลลัพธ์จะเป็นตัวตัดสินของปีต่อไปจะลำบากนะ ดังนั้นใครก็ตามที่ใช้ชีวิตอย่างมีกรอบ แล้วก็มีการวางแผนตั้งแต่เดือนหนึ่งมกรามาจนถึงเดือนเก้ากันยานี้นะคะ เราจะได้ผลลัพธ์ เราจะได้การตัดสินใจ เราจะรู้ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหนในเดือนสิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วแต่ฐานดวงของแต่ละคน ปีหน้าเนาะ แหมเราจะรู้แล้วว่าเราควรทำต่อ เราควรพอแค่นี้ หรือจะวางแผนทำอะไรต่อไป ดังนั้นเดือนเก้ากันยาเป็นเดือนสำคัญ ก้าวหน้าก้าวต่อ และเราจะก้าวไปในเรื่องราวชีวิตของแต่ละคน และปรารถนาสิ่งไรต้องทำให้ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาว่ากันที่ดวงรายเดือนเดือนเก้านี้กับชาวราศีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ คนที่เกิดในเกณฑ์ราศีกัน และคนที่เกิดในเกณฑ์ลัคนากันค่ะ ฟังเรื่องราวดวงรายเดือนนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นการพยากรณ์แบบเชิงภาพรวมเท่านั้นนะ ดังนั้นพลังงานดีๆ รับไว้ได้เลยค่ะ ส่วนอะไรที่เรามองว่าไม่ใช่ของเราแน่ๆแล้วก็ฟังผ่านๆนะ ไม่ต้องเก็บไปคิดให้มันหงุดหงิดใจไปนะคะ ภาพรวมพลังงานของคนราศีกันในช่วงของเดือนนี้นะคะ สิ่งมงคลนะคะที่เป็นขวัญกำลังใจเป็นการเสริมมงคลให้กับคุณ ถ้ามีโอกาสในเดือนนี้นะคะหาเวลานะคะไปสักการะนะคะองค์พระสังกัจจายเนาะในด้านของความอุดมสมบูรณ์นะคะ สุขสมบูรณ์ใจนะคะ การ มีเขาเรียกว่ามีกินมีใช้ความสมบูรณ์พูนสุขนะคะ ไปขอพรท่านนะคะ ในช่วงเดือนนี้จะเป็นสิริมงคลกับคนราศีกัน และคนลัคนากันมากๆจ้ะ ก่อนอื่นผู้ทำนายขอจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะร้อยเรียงคำพยากรณ์ออกเป็นด้านการงานการเงิน แล้วก็ความรัก ความรักจะแบ่งออกเป็นความรักนะคะ ในอยู่ในกลุ่มคู่รักนะคะ ความรักคนโสด คู่รัก แล้วก็คู่แต่งงาน ภาพรวม keyword สำคัญของดวงของคุณนะจ๊ะ ฟังเพลินๆกันนะ มาด้วยสามเรื่องราวใหญ่ๆนะคะ คือสมความมุ่งมั่น สังกระจาย เป่าบุญจิน โอ้โห ภาพรวมวันนี้นะคะ มี keyword สำคัญใหญ่ๆนะคะ ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าการงานสามเรื่องเด่นๆ ด้านการเงินสามเรื่องเด่นๆ แล้วก็ความรัก สิ่งที่เป็นเรื่องเด่นๆ ให้หัวใจเราพองโตคืออะไร มาว่ากันที่ดวงการงานกันก่อนนะคะ ภาพรวมดวงการงานของคุณในเวลานี้ต้องบอกว่าที่ผ่านมาอะไรที่คุณลงแรงลงสมองนะคะ ใช้ศักยภาพเต็มความสามารถทั้งต่อหน้าเจ้านายก็ดีหรือว่าปิดทองหลังพระ คือทำงานโดยที่ไม่มีใครรู้เห็นก็ดีจากนี้ไปนะคะ ความสำเร็จนี้มันส่องสว่างมากพอที่จะทำให้รู้ว่าคุณมีศักยภาพและความสามารถของคุณมันก็แทงตาแล้ว มันกระจายออกมาค่ะจะมีคนบอกต่อพูดถึงสิ่งที่เป็นความสามารถของคุณมากยิ่งขึ้น ดังนั้นคุณจะได้พบเกณฑ์ความสำเร็จความสมหวัง คนที่ทำงานในสายข้าราชการอาจจะได้รับการสนับสนุนในการเสนอชื่อหรือการสนับสนุนให้คุณมีตำแหน่งหน้าที่เกิดขึ้นใหม่ๆในอนาคตค่ะ บางคนอาจจะถูกย้ายงานไปเพื่อโตขึ้น บางคนอาจจะอยู่ที่เดิมแต่เปลี่ยนเขาเรียกว่าตำแหน่งหน้าที่นะคะ มันขึ้นอยู่กับฐานดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ข่าวดีที่หนึ่งนะคะ ในส่วนภาคราชการเนาะ รับราชการอยู่จะมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานวันนี้เดือนนี้อาจจะเป็นเรื่องของการพูดถึงข่าวลือ ข่าวลอยลมมาของจริงจะอยู่ช่วงประมาณกันยาตุลาสองเดือนนี้นะคะ คนที่ทำงานในส่วนภาคของเอกชน ไม่ว่าคุณจะเป็นนายจ้างหรือว่าคุณจะเป็นลูกจ้างก็ตามนะคะ ของภาคเอกชนเกณฑ์นี้นะคะ เป็นเกณฑ์ของการประเมินอีกหนึ่งรอบนะคะ ดังนั้นอย่ามาสายขาดลาเนาะ คนที่เป็นลูกจ้างจ๋า เขากำลังจะประเมินคุณเพื่อต่อยอดในเรื่องของการสร้างเขาเรียกว่าการเงิน การเพิ่มเงินเดือน หรือว่าการขยายโบนัสให้กับคุณด้วย อ่ะ เตรียมรุ้น เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำถูกทำดี ครับ ครับนายครับ อะไรนะครับ นายขาท่านไว้ก่อนนะคะ ส่วนคนที่เป็นเจ้านายนะคะ ภาพรวมนะ ถ้าลูกน้องดีก็เสริมให้คุณน่ะได้รับเรื่องของการ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่านะ เท่ากับว่าคุณบริหารงานดี ลูกน้องดี ผลักดัน คุณก็จะได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ด้วย ดังนั้นถ้าใครเป็นนายจ้าง ให้คุยกับลูกน้องบ่อยๆนะคะ เพื่อที่ได้สื่อสารแล้วก็สร้างผลงานจากเดือนนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีนะคะ ส่งผลในด้านดีมากๆเลยนะ คนที่ทำในส่วนของธุรกิจส่วนตัวนะ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี เล็กกลางใหญ่เปิดร้านขายของทั่วไปนี่แหละค่ะ เราเป็นนายนะคะ ตั้งแต่ ปิ้งย่างลูกชิ้นไปจนถึงกิจการชาบูสุกี้ใดๆก็ตามนะคะ ภาพรวมนะคะ คู่แข่งเยอะค่ะ อันนี้ต้องยอมรับคู่แข่งเยอะ แต่ถามว่าคุณกลัวซะที่ไหนล่ะ คุณก็เอาเหมือนกันแหละลุยเหมือนกันนะคะ มันเป็นการลุยที่เหมือนวางแผนว่า ฉันจะลุยแล้วนะและดูซิว่าผลประกอบการของฉันปลายปีจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าคุณไม่ลุยเลย ไม่เปลี่ยนแผนการตลาดเลย แล้วคุณไปวัดดวงไปเรื่อยๆ อันเนี้ยไม่น่าจะ work แหละ เพราะว่าชาวราศีกันย์น่ะเดือนนี้เป็นเดือนนักสู้นะคะ คุณก็จะเข้าสู่สังเวียนในการแข่งขันมากขึ้น สร้างโปรโมชั่นมากขึ้น มองว่าเป็นทิศทางที่ดี เป็นการกระตุ้นกิจการของคุณด้วยซ้ำไป ให้เป็นที่ยอมรับแล้วก็รู้จักมากขึ้น ใครก็ตามนะที่ทำธุรกิจอะไรก็ตามนะคะเดี๋ยวจะบอกลักษณะของธุรกิจที่ค่อนข้างเด่นนะ ใครก็ตามที่ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับงานวิจัย ผลิตครีม หรือว่ากำลังผลิตครีม ร่วมมือกับแลบของมหาลัยต่างๆนะคะ หรือกำลังจะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ หรือจะสร้างเครื่องมือเครื่องใช้อะไรใหม่ๆ แล้วพาตัวคุณไปสู่การแข่งขันเพื่อแสวงหาโล่เกียรติเกียรติคุณนะนะโล่ประกาศว่าผลงานของคุณดีครีมของคุณดี เครื่องบดขนมของคุณดีอะไรก็ตามใครที่ทำอยู่สายนี้จะแล้วก็อยู่แวดวงนี้นะคะสายการแข่งขันขอสิทธิบัตรหรือการแข่งขันประกวดครีมว่าเราเป็นอันดับหนึ่งนะคะของครีมสายมอยเจอไรเซอร์อะไรแบบนี้ยกตัวอย่างนะคะหรือเรามีการแข่งขันขนมเราไปทำขนมแข่งขันตำส้มตำแข่งขันทำต้มยำกุ้งเราไปแข่งขันคนราศีกันได้เปรียบในเรื่องของชัยชนะการได้รับรางวัลจากการแข่งขันเพื่อประกาศว่าเราเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครใครที่ทำธุรกิจเหล่านี้ที่เตรียมเข้าสู่สนามแข่งขันที่เป็นการแสดงศักยภาพของตัวเรารับรองว่าประสบความสำเร็จค่ะไม่ว่าจะแข่งขันอาหารการกินไม่ว่าจะแข่งขันด้านโภชนาการการแข่งขันด้านเกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องใช้ครีมทุกอย่างถ้ามีการแข่งขันเพื่อหาคนที่เป็นที่หนึ่งราศีกันจะโดดเด่นค่ะ และเมื่อประสบความสำเร็จแล้วรายได้มันก็จะเข้ามานะคะมีการต่อยอดมากขึ้นนะคะอีกกลุ่มงานลักษณะอีกกลุ่มอาชีพหนึ่งนะคะคือกลุ่มอาชีพที่เป็นสายที่เกี่ยวกับด้านค้าขายพวกขายเขียงนะหมูนะคะเขียงหมูนะคะเขียงวัวเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อควายนะคะหรือว่าคือจะเป็นพวกเขียงหมูพวกเล้าหมูนะคะหรือคนที่เลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรพวกนี้นะคะจากนี้ไปน่าจะเหมือนกับว่าจะไปในทิศทางที่ดีเรื่องของได้ราคาหรืออาจจะเป็นเพราะหมูแพงขึ้นเนื้อแพงขึ้นหรือเปล่าจะเป็นกลไกของภาคส่วนของเนี่ยนะคะพวกเนื้อหมูเนื้อไก่การแปรรูปนะคะการขายสินค้าพวกนี้จะมีราคาที่ดีขึ้นนะคะคุณจะได้ราคาที่สูงขึ้นนะคะเพราะอะไรไม่รู้แหละเอาเป็นว่าใครที่ขายอยู่ในพวกเขียงหมูนะคะขายเนื้อสัตว์อ่าคนที่กลุ่มขายเนื้อสัตว์จะค้าขายดีเป็นพิเศษในช่วงนี้รวมถึงนะคะ คนที่นำเข้าเนื้อสัตว์ด้วยนะคะ เนื้อวัวนะโอ้อย่างดีอย่างเทพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้กำไรตรงนี้ด้วยนะ ส่วนต่างตรงนี้ด้วยนะคะ นี่คือธุรกิจเกี่ยวกับพวกอาหารนะคะ อาหารสดที่เป็นพวกเนื้อสัตว์ใหญ่นะคะ ต่อมานะคะ ไม่เกี่ยวกับอาหารทะเลเนาะ อะไรที่เกี่ยวกับพวกหมู หมูเห็ดเป็ดไก่เนื้อวัวเนื้อควายอ่าเนื้อนำเข้าอ่าไปในทิศทางที่ดีนะ คนที่ทำด้านนี้นะคะ ดังนั้นก็อาจจะรวมถึงพวกโรงงานต่างๆที่รับแปรรูปสินค้าพวกนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ อีกกลุ่มงานหนึ่งคือกลุ่มงานด้านการว่าความนะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าใครที่เป็นเจ้าของกิจการบริษัททนายเนาะทนายนะจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีนะคะ และสงสัยจะมีลูกเขาเรียกว่าลูกความเพียบนะรอบนี้นะคะ คนทำงานด้านการปกครองนะคะ จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้ ด้านการปกครอง ด้านการใช้กฎหมาย ด้านการระงับข้อพิพาทนะคะ ด้านการทะเลาะแล้วเข้าไปไกล่เกลี่ย คนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับข้องกับตรงนี้ อาจจะมีงานมากขึ้น เจ้าของกิจการก็ยิ้มแฉ่งนะ แต่ว่า น้องๆ คนทำงานลูกจ้างนี่จะยิ้มด้วยหรือเปล่าไม่รู้ แต่รับรองว่าจะมีคดีความหรือมีลูกความอะไร ทนายอัยการศาลฎีกานะคะ คนทำงานตรวจสอบทั้งหมดนะคะ ตรวจสอบสรรพากร ตรวจสอบบัญชี ตรงนี้ค่ะมีความโดดเด่นนะคะ ถ้าอยากสอบเพื่อเข้าไปสู่ตำแหน่งหน้าที่ในองค์กรเหล่านี้ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในกลุ่มชาวราศีกันด้วยนะคะอ่ะก็ถือว่าเป็นภาพรวมที่ดีโอ้ดีหลายเรื่องเลยเกินสามเรื่องใหญ่ๆไปแล้วนะคะ การแข่งขันมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังนะคะ การ ทำธุรกิจด้านการว่าความว่าความเนาะโอ้ยลิ้นพันนะไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ธุรกิจค้าขายเนื้อสัตว์แปรรูปนะคะหรือว่าฟาร์มสัตว์อะไรแบบนี้นะไปต่อค่ะกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับด้านของการเงินกันบ้างเนาะการเงินก็ใช้โยโหฮิวได้นะคะลูกหนี้นะคะติดต่อมาแล้วนะเออลูกหนี้ติดต่อมาแล้วขอมาชำระคืนแล้วเราก็ยิ้มแฉ่งกันไปนะได้อย่างน้อยก็ได้นะหรือว่าติดต่อขอผ่อนก็ต้องว่ากันที่ตามเหตุและผลของกติกานะคะดังนั้นลูกหนี้จะเอาหนี้มาคืนนะคะเราชัยโยเราดีใจเพราะอะไรเพราะเราจะใช้กฎหมายกับเขานั่นเองนะคะอย่าลืมว่าคุณมีตำแหน่งดวงของคุณมีเปาบุญจิ้นนะนั่นหมายความว่าลูกหนี้หนีใช่ไหมเออเดี๋ยวเจอกันนะคะหมายศาลขึ้นไปแปะเลยดังนั้นเป็นได้สองนัยยะค่ะคนราศีกันนะคะถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้คุณได้เป็นคนผู้ใช้กฎหมายแล้วคุณอยู่ในพื้นฐานของความถูกต้องและกฎหมายคุ้มครองคุณคุณจะได้รับความยุติธรรมและทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ตรงกันข้ามค่ะถ้าคนราศีกันตกในตำแหน่งที่บิดเบี้ยวผิดนัดชำระนะคะหรือทำไม่ถูกต้องกับร่องกับรอยคุณต้องได้รับกฎแห่งกรรมนั้นนะคะจำเอาไว้นะคะนี่คือเรื่องการเงินนะคะเกี่ยวกับการค้างชำระการอะไรบอกไว้ก่อนนะคะเขาจะไม่มีการสื่อสารแต่เป็นเรื่องหมายศาลหรือว่าเรื่องการใช้กฎหมายนะคะดังนั้นมันดีถ้าเราเป็นเจ้าหนี้นะแล้วไม่ดีนะถ้าเรากำลังหนีหนี้อยู่นะคะมันมีความชัดเจนของกฎหมายมากขึ้น นะคะใครที่ไปแข่งขันต่างๆนานานะคะจำหรือว่าเป็นนิสิตนักศึกษาหรือจะเป็นแม่ครัวที่เก่งนะคะไปออกรายการอะไรก็ตามนะคะจะได้รับการว่าจ้างจะได้รับการติดต่อและการเงินก็จะวิ่งเข้ามาคุณจะมีรายได้เสริมมากขึ้นนะคะคุณเปิดร้านอาหารอยู่คุณไปแข่งคุณสร้างชื่อร้านอาหารคุณจะมีคนมากินเยอะมากมายก็เป็นรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะรอบนี้อย่าอย่าลืมนะคะไปไหว้ขอพรองค์พระสังกัจจายด้วยนะคะจะได้มากมายไปด้วยการเงินการทองนะคะแล้วก็การเงินนะคะที่เกี่ยวกับความถูกต้องอะไรที่คุณควรจะได้รับเงินปันผลถึงรอบก็จะมีเกณฑ์เข้ามาเนาะอะไรต่างๆที่มันถูกต้องตามกฎหมายคุณก็จะได้ปันผลหรือลดหย่อนกลับเข้ามาด้วยนะคะการเงินถือว่าดีนะคะโชคลาภมีค่อนข้างเด่นกับชาวราศีกันจะมีโชคลาภนะคะจากความจากดวงของคุณนั่นแหละเอาตัวเลขในตัวของคุณนั่นแหละเอามาค้นหามาแล้วก็ลองลองดูนะคะเผื่อจะได้โชคลาภจากตัวของคุณเองเพราะว่ารอบนี้เดือนนี้ของคุณนะชาวราศีกันความเก่งมันมาจากความเจ๋งของคุณนะความรวยมันมาจากตัวของคุณนะดังนั้นหนึ่งสมองสองมือและตัวเลขในตัวคุณนั่นแหละค่ะจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสพลิกจากเงินน้อยเป็นเงินมากได้ก็ลองดูนะคะไปต่อค่ะ ในด้านของความรักกันบ้างนะคะความรักแหมต้องบอกว่าคนโสดดวงแข็งโป๊กเลยความสำเร็จมันมา งานมันเลิศนะคะความร่ำรวยก็โอ้ยหาเงินเก่งนะฉันก็ใช้เงินนะดูแลตัวเองนะทำสวยนะทำนู่นทำนี่นะจนอะไรคะจนเรารู้สึกว่าเราเพลิดเพลินกับการรักตัวเองการดูแลการปรนเปรอตัวเองนะคะการมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองทั้งด้านความรู้ความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมดังนั้นความรักจึงเป็นเรื่องที่แม่แทบจะไม่ได้คิดเลยค่ะและถ้ามีใครเข้ามาคุยก็ยังไม่ถูกจริตถูกใจคุณอยากได้คนที่มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็มีความคิดที่เฉียบคมเฉียบขาดที่เข้ามาก็เลยยังไม่ค่อยถูกสเปคสักเท่าไหร่เอาเป็นว่าโสดแบบเลิศเลิศเชิดเชิดรอรอรวยรวยไปก่อนนะคะไปต่อที่คนที่มีคู่รักค่ะคู่รักนะคะมีเกณฑ์นะคะที่จะงอนกันเอ้ยคู่รักมีเกณฑ์งอนกันเรื่องดีๆคือคนที่มันแปลกมาจะตรงกันข้ามเลยนะคะ คนที่งอนกันอยู่ จะสำนึกรู้ว่าตัวเองอะผิดแต่ที่ตัวเองกำลังงอนเนี่ยคือตัวเองแถ ดังนั้นคู่รักหรือคู่แต่งงานก็ตามนะถ้าผิดอยู่แล้วแถทำเป็นงอนให้เขาง้อเดี๋ยวคุณนั่นแหละค่ะจะเป็นฝ่ายง้อเขาเพราะเขาจะนิ่งมาก เราจะ สิ่งข้อดีคือเราจะรู้จักขอโทษเราจะรู้จักพูดว่าขอโทษนะเออที่งอนไปก็ประชดไปนั่นแหละเออฉันรู้นะว่าฉันผิดนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ดีสำหรับความรักของคู่รักกับคู่แต่งงานคือรู้ว่าผิดอย่าแถอย่าตีมึนอย่าประชดให้เขาต้องมาง้อทั้งๆที่ตัวเองผิด บะอันนี้ไม่ได้นะ แม่หมอไม่สนับสนุนนะคะ ดังนั้นคุณจะรู้สึกถึงเหตุและผลของความรักมากขึ้น คู่รักกับคู่ครองจะมีการ เขาเรียกว่าจะมีการโต้ โต้ โต้คารม โต้เถียงกันบ้าง เพื่อหาจุดเหตุและผลในการที่จะให้ความรักของเรามันเข้ารูปเข้ารอย ไม่มีเกณฑ์ในเรื่องของการ ที่จะหัก เขาเรียกว่าหย่าร้างจะไม่ค่อยเด่นนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเกณฑ์หย่าร้างเดี๋ยวเล่าให้ฟัง คนที่เป็นคู่รักคู่แต่งงานจะมีเขาเรียกว่าจะมีการคุยถึงเหตุและผลมากขึ้น เออ เราจะเก็บเงินยังไง เราจะมองอนาคตอย่างไรนะคะ แล้วเราตอนเนี้ยการเงินของเราเป็นแบบนี้เราจะใช้ยังไง จะมีพูดเหตุและผลเรื่องของการเงินกับอนาคตมากขึ้นในเดือนนี้ภาพรวมจึงเป็นลักษณะการหาเหตุและผลของกันและกันมากกว่า คุณอยากจะไปเรียนต่อใช่ไหม โอเค การเงินคุณโอเคนะ ผมอยู่ที่นี่ผมอาจจะต้องทำงานเก็บเงินแล้วผ่อนบ้านนะ คุณส่งตัวเองเรียนนะ อะไรอย่างเงี้ย ในเนี่ยเขาเรียกว่ามีการคุยกันเชิงเหตุผลในกลุ่มของคู่รัก คู่รักก็อาจจะคุยว่า เออ ถ้าเราจะแต่งงานเราจะเก็บเงินกันยังไงนะคะ ถ้าเป็นคู่แต่งงานเราจะรับผิดชอบกันส่วนไหนก็จะเป็นเรื่องของอนาคต แล้วก็เป็นเรื่องของครอบครัวนะคะ เป็นการดูแลมากกว่า ทีนี้ เราจะแบ่งความความรักคู่รักที่อยู่ในเกณฑ์กำลังหักร้างกัน หักร้างคือทะเลาะกันน่าดูเลย ทะเลาะกันไม่มองหน้ากันแยกบ้านกันเลยอะหนักสุดแยกบ้านไปละนะคะ ไม่คุยบล็อกอะไร ความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็มีเกณฑ์จบค่ะ เพราะว่าในตำแหน่งคุณก็คือความถูกต้องที่มันชัดเจนแล้วว่าเราไปกันไม่ได้ เราจะเข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นว่ามันฝืนไม่ได้จริงๆ มันจะฝืนเพื่อลูกก็ไม่ได้ฝืนต่อไปก็ไม่ได้ อะไรก็เหนี่ยวรั้งความรู้สึกของคนสองคนไม่ได้อีกแล้ว มันก็จะคือเกณฑ์สิ้นสุด นี่ในกรณีที่ได้แยกบ้านกันเป็นเรื่องเป็นราว ได้บล็อกขาดจบกันแบบโดยโดยภาพรวมนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์เซ็นใบหย่าได้ในเดือนนี้นะคะ ในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวสารว่าเออเราควรไปหย่ากันไหมอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นความรักจะอยู่ในเกณฑ์ของความชัดเจน การใช้เหตุผล การวางแผนอนาคต และการสิ้นสุดในกรณีที่ต่างคนต่างไปด้วยกันไม่ได้แบบสุดทางแล้วจริงๆนะคะ เรื่องดีๆคือความรักเราจะได้ชัดเจนแล้วค่ะ กับการวางอนาคต เราจะได้ชัดเจนกับการวางแผนของบุตรหลาน และเราก็จะชัดเจนของความรู้สึกของเราค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ มันจะได้ปลดล็อกและจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ และเราจะได้รู้ว่าเราสองคนจะทำยังไงต่อไปนะคะอ่ะนี่คือภาพรวม ถามว่าเก้าเรื่องใหญ่ๆมีไหมเนี่ยค่ะ แทรกอยู่ในนี้แล้วนะคะ ยิ้มรับได้เลยค่ะ ไหว้ขอพรองค์พระสังกัจจายนะคะ ความความมุ่งมั่นความสำเร็จอยู่ใกล้ ใกล้แค่เอื้อมแล้วนะคะ เดือนนี้ชัดเจนมากๆ แล้วก็ทุกอย่างความถูกต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความยุติธรรมจะจะอยู่ในคนราศีกัน ดังนั้น ถ้าคุณมีคดีความอยู่ยังไงคุณก็ชนะ ถ้าคุณเป็นผู้ถูก คุณก็จะชนะนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครแชร์คลิปนี้เป็นวิทยาทานเป็นค่าครูให้แม่หมอหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะ อืม อ้อนๆนะ โอ้ย YouTube แม่หมอไม่ ไม่ ไม่กระไม่กระดึบกระดาบเลยนะ <laughs> เออ ไม่ค่อยจะเคลื่อนที่เคลื่อนทางสักเท่าไหร่ช่วยผลักดันด้วยนะคะ ช่วยแชร์คลิปนี้เป็นบุญค่าครูไพ่ด้วยในการฟังกันพยากรณ์นะคะ และส่วนใครก็ตามที่เอ็นดูนะคะ สามารถกดติดตามและเราไปรอลุ้นกันในเดือนต่อๆไปกับการพยากรณ์ภาพรวม การคาดการณ์ดวงล่วงหน้า รับไว้ปรับใช้ก็เพียงพอแล้วนะคะ ทุกอย่างต้องใช้วิจารณญาณทุกเรื่องเลย ไม่ใช่เฉพาะการฟังดวง วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ